สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดกรุเสื้อผ้ากัน ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ ก็อยากจะบอกว่า
คือไม่รู้ว่าบ้านใครเป็นไหมนะ แบบว่าเรามีเสื้อผ้าไว้แต่ว่าไม่ได้ใช้เลย ไม่รู้ว่ามีไว้ทำไม
เนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลยเนาะตัวแรกก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะทดาก็อยากจะบอกว่าตัวเนี้ยคืองงนะมีไว้ทำไมแต่ว่าไม่ได้ใช้คือเหมือนมันจะเป็นแบบชุดคลุมอะ
คือแบบเดี๋ยวนะเหมือนมันเป็นเสื้อคลุมแต่ว่ามันเป็นซีทรูอะที่แบบเอาไว้คลุมอย่างเงี้ยเวลาแบบอาบน้ำปะ
อ่ะได้อยู่นะแต่ว่าไม่รู้ว่ามีไว้ทำไมอ่ะก็แบบแทบจะไม่ได้ใช้เลยคือไม่ได้ใช้เลยแหละโอเคนั่นแหละนะคะก็ตัวแรกนะคะก็ผ่านไปมาตัวที่สองนะคะอยากจะบอกว่าตัวนี้คือแบบซื้อครั้งเดียวแล้วก็ใช้ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ใช้อีกเลยนั่นก็คือชุดว่ายน้ำตัวนี้นั่นเองนะจ๊ะก็อยากจะบอกว่าคือเหมือนจำได้ว่ามันแบบมันรัดอะ
คือมันเป็นวันพีซนะคะ ก็เป็นชุดเดี่ยวเนาะคือแบบว่ามาตินใส่แล้วมันแบบ มันไม่ได้อ่ะ มัน มันบ่ได้เลย
นะคะก็ซื้อมาใส่ครั้งเดียวน่าจะประมาณรูปนี้เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะคะค่ะก็ประมาณนั้นนะคะก็อยากจะบอกว่ามันไม่สวยเลยนะคะมาตัวต่อไปนะคะก็เป็นตัวนี้เลยค่ะเพิ่งได้มาไม่กี่เดือนเองนะคะก็อยากจะบอกว่ามาตินะแทบจะไม่ได้ใส่เลยอยากจะบอกว่าใส่ครั้งเดียวเหมือนกันใส่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ใส่อีกเลยทานชันทาน
นี่นะคะก็จะเป็นเสื้อแบบตัวสีขาวนะคะ ก็อยากจะบอกว่าวิแสงอาจจะเยอะนิดนึงนะคะทุกคนขอโทษด้วยนะคะ ก็เป็นแขนยาวแบบนี้นะคะ สีขาว
มาตินจำได้ว่าเคยใส่ถ่ายรูปนะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ตรงนี้โอเคนั่นเองนะคะก็ประมาณนี้นะคะตัวที่สามเนาะตัวต่อมาอยากจะบอกว่างงมากมีไว้ทำไมไม่รู้โดยที่แบบไม่ใส่เลย
ก็คือตัวนี้นั่นเองเนาะจะบอกว่างงกับตัวเองนะ มีเสื้อผ้าแบบเหมือนแบบเสื้อผ้าหมาหรือเสื้อผ้าแมวอะไรอย่างเงี้ยแบบเหรอวะ คือมันแบบไม่ได้ ฉันใส่ไม่ได้
ฉันใส่แล้วเหมือนกะเลยทุย
ฉันก็เป็น <laughs> โอเคนะตัวนี้มาตินไม่เคยใส่นะคะก็อาจจะไม่มีรูปเนาะอาจจะไม่ได้ขึ้นให้นะคะมาตัวต่อไปเลยนะคะก็อยากจะบอกว่าตัวนี้ใส่ถ่ายรูปบ่อยมากแต่ว่าด้วยความที่แบบ
มีไว้ทำไมก็ไม่รู้ไม่ชอบ คือช่วงนั้นก็แบบเจอแรกๆที่ตลาดนัดมั้งก็แบบ
ตัวนี้นะคะก็เป็นแบบนี้นะคะแขนกุดเนาะแล้วก็เสริมแบบหน้าอกฟองน้ำเล็กน้อยนิดนึงเนาะ
แต่ส่วนด้านหลังก็เป็นแบบตัดแบบนี้นะคะที่จะบอกว่าตอนนั้นอะเดินไปตลาดก็ไปเจอทีนี้ก็อยากได้ตัวละร้อยก็แบบพร้อมค่ะพร้อมจ่ายเออเดี๋ยวเออแต่ซื้อมาแล้วไม่ดูเบ้าหน้าตัวเองเลยว่ามันใส่ได้ไหม โอเค
เดี๋ยวก็มาอีกตัวหนึ่งนะคะนี่ตัวนี้เพิ่งถ่ายไปสดๆร้อนๆเมื่อไม่กี่สองสามอาทิตย์นี้เองนะคะ
ตัว ตัวนี้เป็นเกาะอกนะคะทุกคนก็อยากจะบอกว่าคือมันแบบเออเป็นสายฝอนะก็คือแบบได้ยั่วๆแบบปังๆเนาะแต่ ฉันก็ใส่ออกไปไหนไม่ได้อยู่ดีเพราะว่ามันโป๊เนาะ
โอเคนะคะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ตัวตรงนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าคือมันก็สวย แต่ว่ามาตินไม่ค่อยได้ใส่นะคะ ก็ผ่านไปเนาะ มาตัวต่อไปเลยนะคะ ก็อยากจะบอกว่าตัวนี้ก็เคยใส่ถ่ายรูปเช่นกัน ช่วงนั้นทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ อยากจะบอกว่า
ตัวนี้ก็เหมือนกันซื้อมาทำไมเอ่ย นี่อยากจะบอกว่านี่อยากจะบอกว่าเยอะจริงๆเนาะ
โอเค เสื้อตัวนี้นะคะ มาตินก็แทบจะไม่ได้ใส่เลยซื้อมาติดตู้ไว้เฉยๆ แต่ก็ไม่ได้ใส่เลยนะคะ ก็ผ่านไปเนาะ ตัวต่อมานะคะ เป็นกางเกงบ้างนะคะ ตัวนี้ก็คือกางเกงเป็นแบบ
กางเกงว่ายน้ำอยากจะบอกว่าฉันใส่แล้วมันแบบ จำมากมันแบบสั้นมากสั้นแบบเสมอหูเลยจ้าก็คือแบบ ไม่รู้อะไม่รู้ว่ามีไว้ทำไมแต่ก็พี่สาวให้มานะคะก็คือเคยใส่ถ่ายรูปเนาะแต่ก็ไม่ได้ใส่นานแล้วก็ขอบคุณนะคะ
มาตัวต่อไปคือแบบ ฉันงงกับตัวเองว่าฉันมีไว้ทำไม แต่ก็ฉันไม่ได้ใช้ นี่ อุ้ย <laughs> มันคือกางเกงว่ายน้ำทุกคนคือแบบ ฉันมีไว้ทำไมอ่ะ ของผู้ชายอ่ะ
คือไม่ได้ซื้อให้ตัวเองนะคะแต่ว่าเป็นของเพื่อนเนาะเราก็แบบเคยไปเล่นน้ำด้วยกันแหละแล้วก็ เขาไม่เอากลับแล้วก็เก็บไว้ให้เขาเนาะก็ไม่ได้ใช้อะแต่ก็แบบ มีไว้ทำไม
นั่นแหละ งงไหม มีไว้ทำไม มาตัวต่อไปเลยนะคะ ก็อยากจะบอกว่าตัวนี้คือเคยทำคลิปแบบ day one ไปแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าชุดนี้คือได้กระแสตอบรับแบบรุนแรงนิดนึงนะคะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ ทดา
จะบอกว่าตัวนี้คือแบบเป็นสีส้มลายจุดนะคะแบบจุดไข่ปลาเอยใดๆเอยเนาะแล้วก็แบบมีแขนยงแขนยาวแล้วก็ประมาณนี้นะคะส่วนซิปก็อยู่ด้านหลังนะคะก็อยากจะบอกว่าตัวนี้ก็สวยแต่ว่า ไม่ใส่อีกแหละก็ไม่รู้ว่ามีไว้ทำไมเนาะ
<laughs> โอเค ก็ผ่านไปนะคะ อยากจะบอกว่าตัวต่อมานั่นก็คือที่มาตินใส่ถ่ายรูปเลยเมื่อไม่นานนี้มาเองนะ ทาดา นี่นะคะ อุ๊ย กลับด้านหรือเปล่า
ไม่ใช่กลับด้านเนาะอยากจะบอกว่าตัวนี้นะคะเป็นเสื้อแบบคอเต่าเนาะก็ไม่ใช่ว่าคอเต่าแหละแต่ว่ามันก็คอสูงนิดนึงแขนสั้นนะคะแบบรัดแบบหน้าอกเราสักนิดนึงทรวดทรงองค์เอวใดๆเอ่ยเนาะแล้วก็อยากจะบอกว่าฉันเพิ่งใส่ถ่ายรูปไปเมื่อไม่นานมานี้เอง
ขึ้นรูปให้เลยตรงนี้นะคะ ก็ผ่านไปเนาะ มาตัวต่อมานะคะ อยากจะบอกว่าแรงมาก คือแบบ แสบตาเนาะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ อ๋อ อะไรอะแสบตามากเลย <laughs> อยากจะบอกว่าเสื้อตัวนี้นะคะ เป็นอ่า bodysuit นะคะ ปะใช่ไหมเออ นั่นแหละ bodysuit แบบคล้ายๆชุดว่ายน้ำเนาะ แต่มันเป็นสีเขียวนีออน คือแบบไฟหน้ากล้องแรงเวอร์ คือมันไม่สามารถมองเห็นได้เนาะว่ามันเป็นสีเขียวนีออนหรือสีเหลือง ตาคนอื่นอาจจะมองเห็นเป็นสีเหลืองนะ แต่ว่า <laughs> มันคือสีเขียวนีออนนะคะ อยากจะบอกว่าแสบตาแรงมาก ก็คือใส่ถ่ายรูปนี่แบบ ออร่าปังนะคะ
แต่ตัวนี้ก็ไม่รู้ว่ามีไว้ทำไมซึ่งเคยใส่ทำคลิปเนาะแต่งหน้าแบบปากดำตาดำเอยแต่ก็ไม่รอดจ้าก็สรุปตุยเย่ไปจ้าตัวนี้นะคะก็แบบว่าเหมือนเดิมไม่รู้ว่ามีไว้ทำไมนะคะ
ต่อมาเลยนะคะ มาตินเพิ่งสั่งมาในเน็ต อยากจะบอกว่าสั่งมาแล้วก็ใส่ถ่ายคลิป แล้วก็ใส่ถ่ายรูป แต่ก็ไม่รู้ว่ามีไว้ทำไมตัวนี้นั่นเองนะคะ เป็นชุดนางพยาบาลนั่นเองนะคะ ที่มาตินเคยใส่ถ่ายรูป เดี๋ยวขึ้นรูปให้ตรงนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่า
อันเนี้ยคืองงมากเลยด้วยความที่แบบผู้หญิงอะเนาะเขาสั่งกัน ก็ มันจะมีอันนี้มาให้เนาะแล้วก็คุณขาคุณรู้ไหมว่าเขาให้อะไรฉันมา เออก็ยังไม่รู้ว่าเก็บไว้ไหนน่าจะเก็บไว้ในเก๊ะอยากจะบอกว่าเขาแถมจีสติงมาให้ด้วยจ้าและซึ่งฉันก็เลยทุยแบบไม่มีซีนี้ให้ใส่ไม่มีมิติจ้าแต่ว่า ก็นะเข้าใจของความชุดผู้หญิงแหละ
ก็ตัวนี้นะคะก็เป็นชุดพยาบาลแบบคุมโทนนะคะสีดำแบบดำล้วนเลยตรงนี้ก็จะมีอันนี้มาให้ก็อยากจะบอกว่ามันก็สวยแหละเนาะ อุ๊ย นี่นะคะก็ประมาณนี้นะคะชุดนี้ไม่มีอะไรมากเนาะมันก็ต้องมีกิฟติดแหละ ชุดต่อมาเป็นชุดสุดท้ายเลยนะคะก็อยากจะบอกว่าอ่าเป็นชุดว่ายน้ำที่เราใส่บ่อยที่สุดอยากจะบอกว่าใส่แล้ว ไฟลุก เยี่ยวลาด กระเทยต้องตาแตก ใส่ไปเดินหาดยานุ้ยแบบสวยๆ ใส่ไปถ่ายรูปที่หาดป่าตองนั่นก็คือทาดานั่นเองนะคะก็จะบอกว่าเป็นชุดว่ายน้ำเป็นชุดแบบวันพีซนั่นเองเราก็จะแกะให้ดูเลยนะคะ นี่นะคะคือแบบมาร์ตินใส่บ่อยมากเดี๋ยวให้ขึ้นรูปเลยติ๊ง นี่ นั่นเองนะคะก็อยากจะบอกว่าปังปังปุริเย่มากแม่
ก็แบบมันเป็นแบบตะข่ายแบบนี้ค่ะแล้วก็เป็นวันพีซเนาะส่วนข้างล่างนี่ก็คือแบบเป็นแบบเว้าอย่างเงี้ยคือเว้าสูงมากเลยส่วนตรงด้านหน้านะคะเขาก็จะเสริมแบบมีฟองน้ำ มีฟองนมฟองน้ำมาให้ด้วยเนาะแล้วก็โอเคแหละก็ชอบนะคะก็ชุดวันนี้นะคะก็จบลงไปแล้วเนาะ
โอเคสำหรับการเปิดกรุเสื้อผ้าที่แบบไม่รู้ว่ามีไว้ทำไมก็จบลงไปแล้วนะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าบ๊ายบาย ทุกคนฉันมีอะไรจะให้ดู ดูนี่นะ